เอ๊ะยังไงนะซีซั่น3
นะเอ๊ะและน้องโอจะพาคุณไปหาคำตอบรอบรู้เรื่องวิทย์สัปดาห์นี้เพื่อนตัวน้อยของเราจะมีเรื่องอะไรมาถามไปฟังกันครับ
น้าเอ๊ะครับ เมื่อกี้ผมฝันว่าผมกำลังวิ่งหนีซอมบี้แบบสุดแรงเลย แต่ทำไมในฝันผมถึงวิ่งได้ช้าสุดๆเลยครับน้าเอ๊ะ
เรื่องนี้น่าสนใจมากเลยแหละครับ ขณะที่เราเข้าสู่ช่วงหลับฝัน หรือ REM Sleep เป็นช่วงเวลาที่สมองทำงานเทียบเท่ากับตอนตื่นนอน โดยเฉพาะส่วนความทรงจำและอารมณ์ทำหน้าที่สร้างภาพความฝัน ขณะเดียวกัน สมองส่วนพอนส์ในก้านสมองจะยับยั้งการเคลื่อนไหวของร่างกายขณะนอนหลับ เพื่อป้องกันไม่ให้เราขยับตัวตามความฝัน เป็นสาเหตุที่เราไม่สามารถขยับตัวได้ในขณะฝันนั่นเองครับนอกจากนี้นะครับ ได้มีการทดลองโดยใช้การวิเคราะห์คลื่นสมอง และเปรียบเทียบเวลาที่ใช้ทำกิจกรรมในความฝันกับโลกความเป็นจริง ผลการทดลองพบว่าในความฝันมนุษย์มีแนวโน้มทำกิจกรรมต่างๆ ได้ช้ากว่าโลกความเป็นจริงประมาณ 50% ครับ ซึ่งผลการทดลองนี้เป็นเพียงสมมติฐานที่ต้องการการศึกษาเพิ่มเติมนะครับ
ร่างกายและสมองของเรา มีความมหัศจรรย์ซ่อนอยู่มากมายเลยนะครับ ติดตามเอ๊ะยังไงนะ สงสัยต้องสืบ
ทุกวันพุธได้ตามช่องทาง Facebook Instagram YouTube NSMThailand SoundCloud Podcast The Cube Podcast เวลาเที่ยงตรงและ TikTok NSMThailand เวลา สองทุ่มตรง